หนึ่งบาทปีกาญจนาภิเษกนะครับ มีสอบถามกันมาค่อนข้างจะเยอะว่า แบบไหนขายได้นะครับ เดี๋ยวมาดูแบบแรกกันเลยนะครับ อธิบายแบบแรกก่อนนะครับ คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ รุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทสองบาท ห้าบาทสิบบาทนะครับ เหรียญปกติทั่วไปก็คือรุ่นนี้หัวกับก้อยจะตรงกันนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับหัว กับก้อยตรงกันทุกเหรียญนะครับ แบบปกติ ถ้าหัวก้อยตรงกันนะไม่ได้รับซื้อนะครับ จะรับซื้อแบบที่เป็นหัวกับก้อยสลับกันนะครับ อันนั้นคือแบบแรกนะครับ พอดีผมไม่มีตัวอย่างหัวสลับนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ คือเหรียญแบบที่ ผมได้มานะครับ คุณสมบัติของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ก็คือเป็นเหรียญ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ <coughs> เป็นแผ่นแม่เหล็ก เหรียญกาญจนาเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ น้ำหนัก สามจุดสี่ กรัม แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ ก็ปกตินะครับ แต่ว่าผมได้เหรียญนี้มาหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษกหนึ่งบาทเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่หัวกลับนะครับ เป็นหัวตรง แต่ว่า มีความแปลกนะครับ คือแม่เหล็กดูดติดนะครับ อ่านี่นะครับ วางไว้สามเหรียญนะครับ อันนี้คืออธิบายเปรียบเทียบจุดสังเกตนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางในการค้นหา ให้เป็นแนวทางในการสังเกตเหรียญว่าเหรียญแบบไหนที่น่าจะมีราคานะครับ ปกติ รุ่นนี้แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ แต่ถ้าใครเจอนะครับ แบบที่แม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับ อ่าถ้าใครเจอเหรียญกาญจนาภิเษก แม่เหล็กดูดติดนะครับ แบบนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ แนะนำจุดสังเกตแล้วก็ ให้เป็นเหรียญทางเลือกในการสังเกตในการค้นหานะครับ